ใครก็ตามที่มาขอพรท่านท่านขอแค่ความดี ความดีในที่นี้คือหมั่นทำความดีหรือเป็นลักษณะของการปฏิบัติบ้างเพื่อแลกกันกับกุศลเนี่ยที่ท่านจะให้เมตตากับดวงชะตาของแต่ละบุคคลได้มากกว่ากรรมที่ตัวเองเคยมีมา เป็นสิทธิ์ได้มากกว่าองค์เทพบางพระองค์ที่ท่านจะให้ได้แค่ดวงชะตาเราส่วนหนึ่งแต่สององค์นี้ให้ได้มากกว่า
เพิ่งได้ข่าวมาว่ามีคนถูกลอตเตอรี่
รวดเดียวเลย
รวดเดียว11 ใบ
11 ใบ ใช่เพราะมาขอเทพสายนรก โอ้วันนี้เรามาที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมากราบสักการะขอพรนะคะองค์
ใช่ ตั่วแปะหยี่แปะ
ใช่
ใช่เทพสายนรก ที่เรียกว่าแบบบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมบางทีตัวเราอะไปขอองค์เทพต่างๆไม่ได้ผลนะไม่สำลิดเราก็ต้องบอกว่าจริงๆเทพท่านเนี่ยให้ได้ทุกพระองค์แต่ไม่เกินกว่าดวงชะตาของตัวเรา
อืม ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมแต่วันนี้เรามาที่ เทพสายนรกเนี่ยเพราะว่าเทพสายนรกท่านจะสามารถให้ได้มากกว่าดวงชะตาของเรา
ใช่และเป็นที่ที่ใกล้กับกรุงเทพมากๆนะคะคือจังหวัดสมุทรสงครามนะคะอยู่ที่มูลนิธิสรรพราเชนนั่นเองค่ะ
ใช่ สมุทรสงคราม ใช่แต่วันนี้เราก็จะบอกว่าตอนนี้เรามายืนทำอะไรร้อนๆล่ะเราก็เดินเข้าไปข้างในซึ่งวันนี้พอมาถึงปุ๊บเนี่ยเราเห็นความแบบมีบารมีขององค์ท่านเยอะมากแล้วตอนนี้เราก็จะบอกว่าหลายๆท่านนะบางคนทำธุรกิจอาจจะเป็นสายขาวก็ได้สายเทาก็ได้เราจะพูดอย่างนี้เลยเพราะท่านให้ได้ทุกแบบท่านให้ได้ทุกแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ท่านแลกไว้อยู่ด้วยเรื่องหนึ่งนะเวลาจะขอพรท่านนะเวลาจะขอพรท่านท่านแลกไว้ด้วยเรื่องหนึ่งก็คือว่าใครก็ตามที่มาขอพรท่านท่านขอแค่ความดีความดีในที่นี้คือหมั่นทำความดีหรือเป็นลักษณะของการปฏิบัติบ้างเพื่อแลกกันกับกุศลเนี่ยที่ท่านจะให้เมตตากับดวงชะตาของแต่ละบุคคลได้มากกว่ากรรมที่ตัวเองเคยมีมา
เราก็เดินไปเนาะ อืม อืม อ่า อืม ถูกต้องค่ะ
ใช่ ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นสิทธิ์ได้มากกว่าองค์เทพบางพระองค์ที่ท่านจะให้ได้แค่ดวงชะตาเราส่วนหนึ่งแต่องค์เนี้ยสององค์เนี้ยต้องเรียกว่าสององค์เนี้ยให้ได้มากกว่า ให้ได้มากกว่า บางคน เรื่องโชคลาภก็ให้ล่ะ
ใช่โชคลาภ
นะมาขอโชคลาภมาขอการเงินโดยเฉพาะ
การเงิน คดีความต่างๆหรืออะไรที่ต้องการความเร่งด่วน
ใช่ ใช่
บางท่านเนี่ยขับรถมาเพื่อจุดธูปบอกกล่าวกลับไปปุ๊บได้ผลเลย
ปังๆเลย
ปังๆเลย
ใช่ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธีการไหว้แล้วก็เคล็ดลับว่าทำยังไงให้ได้ผลใช่ไหมเพราะหลายๆท่านมานะหลายๆท่านมาที่นี่กลับไปโอ้โห
อืม
ที่เราเคยรู้จักนะแล้วก็แนะนำกันไปนี่กลับไปได้ผลกันทุกคนนะวันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันมาตามมาเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวเราต้องไปที่ธูปก่อนนะคะ
ที่ธูปก่อน
ธูปก่อน
ไป ทำบุญ ใช่ไหมทำบุญ
ทำบุญธูป
จริงๆจริงๆต้องเป็นธูปกี่ดอกทั้งหมด
สวัสดีค่ะ ต้องเป็นธูปทั้งหมดกี่ดอกคะที่นี่
ถ้าเป็นอันนี้จะเป็น11
11 ดอก
11 ดอก
แต่จะ 9 ดอกก็ได้ไหว้สามคาถาใหญ่
อ๋อไหว้สามงั้นเราเป็น
อ๋อ เรา 9ดอกเลยดีกว่า
9 ดอกเลยดีกว่า
ใช่ไหม เอาแค่ชุดหนึ่งก่อนหรือ2ชุด
สองชุดไปเลยเนาะ
2 ชุดเลยนะ แต่ เรามีอยู่แค่นี้
เดี๋ยวเราค่อยโอนก็ได้
ได้เดี๋ยวเราโอนทำบุญเป็นโอนทำบุญได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะ
เดี๋ยวเราค่อยโอนทีเดียว
เดี๋ยวเราทีเดียวเลย ได้ค่ะ อันนี้เราก็เล่นธูปใหญ่เลยเพราะเราอะกะว่าขอพรสำเร็จ ใช่ไหม
ใช่
แต่หลายๆท่านมา ก็สามารถที่จะจุดธูปใหญ่ได้เนาะแล้วก็เป็นธูปเล็กใช่ไหม
ได้ก็มีธูปเล็ก แล้วก็ที่นี่จะมีเทียนเสริมดวงนะคะ
อืมใช่ใช่
เพื่อมาขอพรแล้วก็เสริมดวงชะตาให้กับตัวเรา
ขอบคุณค่ะ
ไม่ติดลองจุดที่ตะเกียงอีกทีนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป เราก็เหมือนเดิมไหมต้องไหว้ฟ้าดินก่อน
เหมือนเดิม เหมือนจะติดไม่ครบนะ
เดี๋ยวรอดูก่อน ติดไม่ครบหรอก เขาเรียกว่าขอให้สะเทือนฟ้าสะเทือนดิน เล่นธูปใหญ่นะจุดธูปใหญ่เลยบอกกล่าวเทวดาฟ้าดินทั้ง ข้างบนและข้างล่างเลยใช่ไหม
อืม
แต่เดี๋ยวเราจะมาบอกประวัติก่อน ประวัติคร่าวๆนะขององค์เทพ ทำไมถึงเรียกว่า เทพสายนรก
ซึ่งทั้งสององค์นะคะจะเป็นองค์ที่ประจำ นรกภูมินั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นบุคคลที่องค์สีขาวคือองค์ตัวแปะนะคะองค์สีดำคือองค์หยี่แปะค่ะในความเชื่อเนี่ยองค์ตัวแปะเนี่ยท่านจะเป็นการที่รับดวงวิญญาณนะคะที่ละกายสังหารไปแล้วแต่เป็นดวงวิญญาณที่กระทำความดี
ใช่กระทำความดี
กระทำความดี นำไปสู่สวรรค์แต่
สวรรค์และนรกภูมิ
ใช่สวรรค์และนรก
ก็คือไม่ได้เป็นดวงวิญญาณที่ถูกทรมานจนเกินไปประมาณนั้นมากกว่า
ถูกต้อง
ใช่ท่านก็จะตัดสินอีกทีนึงว่าขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่าง
ใช่ส่วนองค์
ใช่ 28
หยี่แปะนะคะจะเป็นองค์สีดำนะคะซึ่งองค์นี้นะคะจะเป็น องค์ที่นำดวงวิญญาณที่ละกายสังหารไปแล้วแต่กระทำความชั่ว หรือกระทำสิ่งที่
เรียกว่าลงโทษ
ไม่ด
เรียกว่าลงีโทษใช่เป็นการตัดสินและลงโทษสังเกตเลยนะว่าที่องค์หยี่แปะเนี่ยท่านจะมีคล้ายๆโซ่ตรวนที่แบบผูกไว้กับดวงวิญญาณต่างๆเนี่ยคือเป็นลักษณะของใครใครทำไม่ดีเนี่ยลงไปที่ท่านหมด ใช
ใช่ท่านมารับหมด
่ แต่ท่านจะให้โอกาสต่อผู้ที่คิดดีทำดีเพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนเรามาอย่างเงี้ยเราก็อาจจะคุยกับท่านขอท่านบอกว่าเนี่ยลูกอยากได้
อืม
เรื่องของการเงินเกี่ยวกับการงานของข้าพเจ้าเนี่ยซึ่งลูกอ่ะบากบั่นฝ่าฟันมาเยอะมากอ่ะแต่ก็ไม่สำเร็จสักที
อ่าใช่
ขอท่านคุยกับท่านแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะที่ท่านชอบมากๆเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญท่านอยากให้คนที่คิดแบบคิดไม่ดีอ่ะ
อืม
กลับกลายเป็นคนที่คิดดี
อืม
ไม่ได้คิดร้ายต่อใครเราเคยอาจจะเคยคิดร้ายเราอาจจะเคยว่ากล่าวคนอื่นแต่ถ้าเราเปลี่ยนหรือกลับใจเป็นคนดีเนี่ยตรงนี้กุศลเกิดท่านจะรีบมาช่วยคนแบบนี้เลย
อืม
นี่แหละสิ่งที่ท่านต้องการ นะเพราะฉะนั้นท่านก็พยายามสอนคนในเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดี
ใช่ อืม
ให้คนกลับเขาเรียกว่ากลับใจอ่ะ จากเป็นคนไม่ดีก็กลับกลายมาเป็นคนดีตรงนี้ท่านจะชอบมากใช่อันนี้ก็ประวัติคร่าวๆคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มไหว้กันดีกว่า
ใช่ค่ะเดี๋ยว
เริ่มจากเราไหว้ฟ้าดินก่อน
อันดับแรกนะคะเวลาที่เราไปศาลเจ้าจีนทุกๆที่นะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือการขออนุญาตฟ้าดินนะคะขอเปิดทางให้กับตัวเราเนี่ยได้ทำการไหว้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในนะคะโดยการบอกชื่อวันเดือนปีเกิดที่อยู่อาศัยของเรานะคะแล้วก็ขอให้ครู เทพเทวดาฟ้าดินทุกองค์เนี่ยเปิดทางให้กับตัวเรา
ใช่คือถ้าใครมาก็ไหว้ฟ้าดินก่อนก็จะดี
อืม
นะ อ่ะตรงเนี้ยข้างในก็จะมีองค์ประธานนะองค์ประธานก็คือโพธิสัตว์กวนอิม
อืม
ใช่แล้วก็จริงๆเปิดทางฟ้าก่อนเปิดทางฟ้าก่อนแล้วก็ไหว้องค์โพธิสัตว์กวนอิมก่อนขอพรจากท่านนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคำอธิษฐานต่างๆเนี่ยไหว้องค์ตัวแปะ และองค์หยี่แปะ
อ่า
นะก็ขอท่านแต่ว่าเริ่มต้นเราก็ไหว้องค์ประธานก่อนโดยการบอกชื่อเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ค่ะอันดับแรกเราก็สวดคาถาบูชาองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะจากนั้นเราบอกชื่อวันเดือนปีเกิดเราที่อยู่อาศัยของเรานะคะแล้วก็ทำการตั้งจิตขอพรขอบารมีจากองค์ตัวแปะและหยิบแปะนะคะ
แล้วขอเน้นด้วยไหม ขอเน้นบางเรื่องด้วยไหม
จริงๆอยากให้ขอเรื่องเดียวเรื่องอะไรก็ได้ที่เราต้องการ
เรื่องเดียวนะ ขอเลยต้องบนไหม
ให้เกิดความสำเร็จ แล้วแต่ตัวเรา
แล้วแต่ตัวเรา
ใช่
แต่จริงถ้าไม่บนก็คือแค่บอกท่านเนาะแล้วก็เราก็ไปยึดมั่นปฏิบัติในสิ่งดีๆเท่านั้นเอง
อืม ใช่แล้วถ้าเราสำเร็จก็ค่อยมาขอบคุณท่าน
ใช่นะดี
นั่งได้ไหมคะ
จากนั้นเราก็ไปปักที่กระถางธูปทั้ง3กระถางนะ
ต้องจุดกระถางตรงกลางก่อน นะคะ กระถางกลาง3ดอก ก็จุดที่3นะคะจำนวน3ดอก
แล้วรู้ไหมว่าตอนที่เรากำลังปักธูปหลายท่านก็อาจจะต้องมีสมาธิเพราะอะไรรู้ไหมการจุดธูปเพื่อเป็นสัญญาณบอกไปสู่องค์เทพเนี่ยอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นทุกครั้งในการปักธูปเนี่ยถ้าท่านได้มีลักษณะของการเพ่งจิตในลักษณะของการใช้สมาธิเพื่อจูนกับองค์เทพเนี่ยก็จะสมบูรณ์แบบมากขึ้นให้สังเกตเลยว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราปักธูปเนี่ยเราจะไม่แบบปักแล้วก็เดินออกไปเลยเราจะปักแล้วก็เป็นการคำนับหรือเป็นการบอกว่านี่นะข้าพเจ้ามาไหว้ท่านแล้วนะให้ท่านรับรู้ตรงจุดนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครที่มาปักธูปปุ๊บเราใช้สมาธินิดนึงในการที่จะ
อืม
ใช้สมาธิในการที่จะปักธูปสักนิดนึงเพื่อที่จะบอกกล่าวเท่านั้นเองทุกอย่างมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีใช่แต่เดี๋ยวเรามาดูนะเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง
อืม อ่า
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือการที่มาที่นี่แล้วเนี่ย ที่เนี่ยเขาจะมี วัตถุมงคลนิดนึงก็คือ
ใช่
เป็นองค์ตัวแปะหยิบแปะเป็นจี้
ใช่หรือจะมีเป็น
ผ้ายัน
ฮูนั่นเองคือผ้ายัน
หูผ้ายัน ใช่ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีวิธีในการเชิญท่านเพื่อให้ท่านไปปกปักรักษากายสังขารตัวเราเพื่อบอกกล่าวท่านว่าข้าพเจ้าเนี่ยขอให้ท่านองค์ตัวแปะหยีแปะเนี่ยมาคุ้มครองดวงชะตาของข้าพเจ้า
อืม
นะแล้วก็เปิดทางให้กับเขาเรียกว่าอะไรชื่อเสียงเงินทองอำนาจบารมีตามคำขอเราเลยอ่ะ
คำขอ อืม
ใช่แต่เราจะมาดูทริคและวิธีกันเดี๋ยวเราพาไปดูกันไป
ไปค่ะ
เราบอกเจ้าหน้าที่ก่อน
ทางนี้ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเช่าบูชาวัตถุมงคลที่นี่เนาะ
อืม
ใช่ ซึ่ง จริงๆจริงๆไม่ต่างกันเนาะแต่อยู่ที่รูปแบบว่าเราต้องการแบบไหน
ชอบแบบไหน
ชอบแบบไหนเท่านั้นเอง อืม เราจะเช่าบูชา จุดเนี้ยส่วนหนึ่งเราก็จะได้นำเงินส่วนเนี้ยนะเข้าทำบุญกับ มูลนิธิใช่เพราะว่ามูลนิธิสัพพราเชนเนี่ยก็คือจะเป็นมูลนิธิที่ไปคอยช่วยเหลือคนอยู่แล้วอะ
มูลนิธิ อืม
ใช่ไหมแล้วมีแบบเหมือนกับว่าอุบัติเหตุเอยอะไรเอย เจ้าหน้าที่ก็แบบไปกันเต็มที่เลยช่วยเหลือกันเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยส่วนหนึ่งที่เราได้มาร่วมทำบุญเนี่ยก็ได้ส่งเสริมแล้วก็ได้สนับสนุนใช่นะ
เต็มที่ สนับสนุน
อันนี้เปิดออกไหมคะ ทีนี้เราจะบูชาฮูหนึ่งใบใช่ไหมแล้วก็องค์ตัวแปะหยิบแปะ นี่ หรือนี่หรือนี่
มีองค์สีดำสีขาว
ใช่ สวยเนาะสีชมพูก็สวย pink gold pink gold ไหม
พิงโก้ได้
pink gold ใช่ไหม
จริงๆเรามากี่รอบ บูชาทุกรอบแล้วก็แจก
ให้คนทุกรอบ
ให้คนทุกรอบ
ให้คนที่ถึงเวลาที่เขาจะต้องได้บูชาพอเรานำกลับไปปุ๊บสังเกตว่า เราก็เก็บไว้สักระยะแล้วเราก็ได้ให้ผู้อื่นตลอดได้ช่วยเขานะวันที่เขาต้องจำเป็นจริงๆอย่างเงี้ย
ใช่
เปิดไม่ออก ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังเปิดอยู่ ให้ดูเลยว่าแบบเนี่ยตรงเนี้ย คือคนที่ขอแล้วได้ผลกันหมดเลยนะแล้วเขาก็มาไหว้มาขอบคุณองค์ตัวแปะหยิบแปะเนี่ยเยอะมากๆเยอะจริงๆเยอะจริงๆ อ๋อ เปิดออกแล้ว ได้บูชาแล้ว โอเคมีไหมคะแบบว่าเขาบูชารุ่นไหนแล้วเฮง
ส่วนมากจะเป็นองค์ตัวแปะยีแปะกับฮูอะครับ
กับหูแสดงว่าชัดเจนมากๆชัดเจนมากๆ
ใช่
อืม
ใช่ไหม ทีนี้แล้วทริคอะคะทริคในการแบบ
ส่วนมากนะครับพอเช่าบูชาเสร็จแล้วทางเราจะแนะนำให้เขาแกะเหรียญ
ไหว้ แกะเหรียญเลย
ใช่แกะเหรียญเสร็จแล้วยืนด้านข้างหรือยืนด้านหน้าองค์แต่ละองค์นะครับองค์สีขาวเป็นองค์แรกยืนขอพรองค์นี้เสร็จแล้วก็ไปยืนขอพรกับองค์ตัวแปะยีแปะอีกองค์หนึ่งใช่ครับทีละองค์
อีกองค์ใช่ ครบเลย
ใช่ครับ
คือขอเหมือนกันเลย
แล้ว
ขอเหมือนกันเลย
ของเหมือนกันเลยใช่แล้วเราต้องมีการป้ายธูปด้วยใช่ไหมคะ
ส่วนมากจะป้ายธูปจะเป็นฮู
ป้ายผงธูป อ๋อเป็นฮู
ใช่ครับ
แต่ องค์เนี่ยคือแค่ไปขอพรองค์ท่าน
ใช่ครับ
แต่ถ้าครูก็คือขอก่อนแล้วก็
ฮูเหมือนกันขอก่อนแล้วเราไปป้ายธูป
ไปป้าย
ป้าย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเหรียญเราป้ายด้วยไหมคะเพื่อแบบเอาให้แบบเต็มที่เลย
ได้ครับป้ายได้เหมือนกันใช่ครับผม
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ อ๋อแล้วที่รู้มาเนี่ยมีคนที่เพิ่งล่าสุดเลยเคสล่าสุดเลยคือถูกลอตเตอรี่11ใบใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูก11ใบ
อ๋อเป็นคนไทย
เป็นคนไทยครับเขาเคยมาไหว้แล้วก็มาทำบุญลงศพที่เรา
อ๋อแต่
ล่าสุดก็คือถูกลอตเตอรี่ทั้งหมด11ใบ
อืม
ทางเราก็ไม่ได้ถามว่าถูก2ตัวหรือ3ตัวใช่
อ๋อแต่ว่าปังๆเลยใช่ไหมคะแต่ส่วนมากก็มีต่างชาติมา
ใช่ครับผม มีมาครับมีมา
ซึ่งแบบ รอบนี้เราก็ต้องขอบ้างแล้วล่ะเนาะหรือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครอยากสมหวังเนาะ
อืม
สมหวังเร็วเรียกว่าอย่างนั้นมากกว่าก็มาที่ มูลนิธิสภาราเชนเพื่อมาขอองค์ตัวแปะหยิบแปะก็ถือว่าสมบูรณ์เพราะคนส่วนมากนี่แบบ สำเร็จกลับไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับบางคนสำเร็จกลับไปก็จะซื้อพวกสุราเหล้ามาถวายท่าน
อ๋อมาถวายใช่
ใช่
ขึ้นอยู่กับความศรัทธาตรงนั้นเนาะว่าใครต้องการที่จะมาขอบคุณท่าน
ใช่ ได้
ยังไงใช่ใช่ เดี๋ยวเราบูชามั่งใช่โอเคงั้นเอาองค์นี้เนาะ
งั้นขอบูชาองค์สีชมพูเหรอคะ
องค์ชมพูใช่บูชาแล้วก็
หู
หูหนึ่ง
สองไหมเพราะว่า
สองก็ได้ค่ะ ได้
ให้คนไปแล้ว
ใช่ให้ไปหมดแล้วของเราให้ทุกคนไปหมดแล้ว แต่เราก็จะได้มักจะได้กลับมาไหว้ท่านตลอด
ใช่
ใช่
ถ้าจะให้กลับมาไหว้ทุกรอบเลย
ค่ะ ใช่ งั้นเดี๋ยวเราขอเอาไปทำพิธีก่อนนะคะ
ได้ครับผม
ได้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็เพิ่มเติมอันนี้ให้อาจารย์ไว้
อ๋อ อ๋อ
ใส่กรอบบูชานะครับ
ค่ะ
อันนี้ทางมูลที่มอบให้นะครับ
โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อืม
อันนี้ก็
อันนี้เป็นแผ่นใหญ่ใส่กรอบนะครับ
บารมี
อ๋อใส่กรอบแบบนั้นได้เลย
ใช่แบบนี้ได้เลย
อันนี้
ใหญ่มาก
ใหญ่มากสวยงามด้วยเราก็ทำเหมือนเดิมเหมือนที่พี่เขาบอกก็
ใช่ที่คุณเต้บอก
ใช่คุณเต้บอกใช่โอเคถือนะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ที่นี่ยังไม่มีองค์ยืนให้บูชาเลยใช่ไหมคะ
อย่างครับองค์ยืนจะเป็นบูชามีจะเป็น เดี๋ยวต้องเชิญแบบนี้เลยครับ
อ๋อแบบนี้เลย
อ๋อ
เข้ามาดูซึ่งจะมีบูชา
เดี๋ยวผมหยิบให้ดูก็ได้
โอ้เขากำลังจัดสร้าง
กำลังจะสร้าง
ไปทางนู้น
เดี๋ยวเขาเอาไม้ตรงนี้ไหมอันนี้จะเป็นองค์จะเป็นฮูนะคะ
ใช่
ที่เราได้มาซึ่งฮูเล็กก็คือพกติดตัวฮูใหญ่ใส่กรอบไว้ที่บ้าน
ใช่
เฮ้ยจับแล้วรู้สึกพลังงานเยอะโอ้ไปดูกันค่ะ
ว้าว นี่ โอ้ อันนี้เป็นองค์ยืนใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวตั้งโต๊ะก็ได้ครับ
จะเปิดบูชาเมื่อไหร่คะ
อันนี้บูชาได้เลยครับ
บูชาได้เลย
ใช่
บูชาได้เลย ทำพิธีเรียบร้อยนี่ไงรวยอย่างเดียว ตัวเอี้ยหยี่เอี้ยก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของท่านนะ
อืม
บูชาเท่าไหร่อะคะ
อันนี้บูชาเป็นจำนวนเงิน29,900 บาท
29,900 บาทเงินส่วนหนึ่งก็จะไปบูรณะ
ใช่ครับบูรณะศาลเจ้าแล้วก็บูรณะทางซื้ออุปกรณ์การแพทย์
แล้วก็ช่วยเหมือนกับทำบุญทางเรื่องของ
อืม
อุปกรณ์การแพทย์ไปด้วย
ใช่ครับ
20,000เท่าไหร่นะคะ
29,999 บาท
29,999 บาท
ใช่ครับมันเป็นงาน
เป็นคู่เลย
โลหะครับไม่ใช่งานเรซินมันเลยราคาแพงนิดนึง
ใช่ใช่ แต่เรียกได้ว่าคือบูชาไปอะสำลิดผลหลายเรื่องแหละ ใช่เพราะว่าของพวกเราเองก็มีบูชาไว้ที่บ้านเหมือนกันโอ้ก็เผื่อใครสนใจนะมาที่นี่ก็
ใช่
บูชาคือไม่ใช่แค่บูชาอย่างเดียวอะคือเป็นการเหมือนได้แบบ ได้ทำบุญได้ร่วมกับมูลนิธิในการที่แบบช่วยคนต่อ
ใช่
ใช่ค่ะโอ้วันนี้แบบอิ่มบุญอะโอ้ได้บุญจริงๆงั้นเดี๋ยวเราไปทำพิธีกันต่อนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
กระถางกลางได้เลยใช่ไหม เราก็นำผงธูปนะ มาป้ายที่องค์มาป้ายที่องค์ทั้งตัวแปะทั้งหยี่แปะนะเพื่อให้ท่านรับรู้ว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะขอนำฮูของท่านแล้วก็องค์ของท่านเนี่ยไปบูชา เฉพาะตัวเลยใช่ แต่ต้องขออนุญาตก่อนนะแต่ซึ่งแต่ก็ว่าแกงกวดตัวซานชิก็หัวปอยเชียนเตเซียนเตอก็หัวปอยเซียนปอยเชียนเตก็หัวปอยซานเตียนซุนเจียนสื่อ ปัญหาคือเราจะไปหยิบธูปที่กำลังร้อนๆอยู่หรือเปล่าเนี่ยต้องมาดูกัน <laughs> นะก็ต้องดูนะบางอันเนี่ยก็ยังร้อนๆอยู่ เช่นสื่อหัวเตียนเช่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 น สิ่งที่เราขอนะ คือนี่ ให้ดู เยอะแยะเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราพับได้ไหมเพราะว่ากลัวผงธูปหาย สิ่งที่เราขอคือความสำเร็จนะแล้วก็ความสมบูรณ์ที่ท่านจะประทานให้เพราะฉะนั้นตอนที่เรานำผงธูปมาป้ายหรือบอกท่านโดยตรงเนี่ยเราก็จะบอกเลยว่าขอความสำลิดผลในเร็ววัน เรื่องที่เราขอไปแล้วอ่ะเราพูดไปแล้วบอกท่านไปแล้วตอนนี้เรามาบอกท่านซ้ำอีกว่าขอให้สำลิดผลในเร็ววัน ใช้แรงจิตของตนเองนี่แหละในการขอพรจากท่านนะก็จะสำลิดผลเช่นกันนะ อ่ะเราก็สามารถที่จะนำเก็บไปไว้ที่กระเป๋าสตางค์ได้นะ
อืมติดตัว
กระเป๋าสตางค์ติดตัวได้แล้วก็ บน ไว้ในรถ นะเพื่อคุ้มครองดวงชะตาได้หมดใช่ อ่ะเดี๋ยวให้คุณนาย ขอพรต่อ ก็สมบูรณ์แบบมากๆเลยสมบูรณ์แบบมากๆเลยวันนี้เราหวังว่ากลับไปก็ต้องเฮงต้องปังกันแล้วล่ะใช่ไหม จริงๆเราก็อยากให้หลายๆท่านนะมาที่นี่ด้วยความที่แบบ ตั้งจิตคิดดีหลายๆอย่างมาเพื่อ
อืม
นำสิ่งดีๆกลับไป
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องเบิกบานตั้งแต่ ตอนที่มาเลยเอาง่ายๆนะเราอยากขอพรอยากสำเร็จผลใดๆบอกท่านเลยต้องการเรื่องอะไรแต่ขอเพียงแค่ท่านกลับไปแล้วอ่ะก็เผยแผ่สิ่งดีๆให้กับผู้คน
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่อย่าคิดมากอ่ะ
อืม
อย่าคิดมากอย่ามีความคิดลบนะเพราะฉะนั้นเรามีอะไรบวกๆเป็นสิ่งที่ดีบวกๆในที่นี้ไม่ใช่บวกเต็มที่นะเข้าใจความหมายไหมไม่เอาแบบบวกๆเจอใครก็บวกไม่ได้นะแต่ให้บวกในความคิดบวกในความคิดก็คือว่าพูดดีทำดี
คิดดี
คิดดีมีทัศนคติที่ดีเท่านั้นเองมันก็จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาเราได้เหมือนกันใช่ไหมจริงๆวันนี้โอ้โห อัดแน่นแล้วก็เต็มที่เลยบุญบารมีที่ได้รับมานี้แบบชัดเจนมากๆแล้วเราหวังว่าสิ่งที่ขอพรไปต้องสำลิดผลแน่นอน
ใช่ค่ะและอย่าลืมทำนะคะไหว้สักการะองค์ตั่วแปะหยี่แปะเพื่อเปิดทางดวงชะตาการเงินโชคลาภความสำเร็จให้กับตัวเราทุกประการค่ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็อย่าลืมทำที่เป็นธรรมะอีกเช่นเคยนะคะ การทำบุญเนี่ยถ้าหวังพึ่งประโยชน์ส่วนตนเนี่ยก็อาจจะได้บุญแค่ส่วนหนึ่ง
อืม
แต่การทำบุญเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่คอยได้ช่วยเหลือสังคมต่อไปเนี่ยกุศลเกิดบารมีเกิดเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะมองเราจากกุศลบุญทำดีให้ได้จากจิตของตนเองก่อนท้ายสุดไม่ว่าจะขอพรใดๆก็ตามก็ย่อมสำลิดผลเป็นเรื่องธรรมดานะคะวันนี้ขอฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากติดตาม EP อื่นๆของพวกเราต่อไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ